คุณรู้ไหมว่าวันๆหนึ่งครูนี่อ่านหนังสือเยอะมาก และหนึ่งในหนังสือที่ครูนี่ชอบมากเลย ครูยิ่งอ่านครูยิ่งมีความสุขก็คือหนังสือของรอนดาเบิร์นในหนังสือพวกนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ทำไมครูนี่ต้องอ่านมันเยอะขนาดนี้ สิ่งที่มันซ่อนอยู่ มันเป็นสิ่งที่เมื่อครูได้อ่านแล้ว ครูอยากจะเอามาสอนต่อมากเลย ครูอยากจะให้ทุกคนเอาสิ่งนี้ไปทำมันคือสิ่งที่เล็กมากง่ายมาก แต่ถ้าคุณทำมันเป็นระดับเปลี่ยนเกมชีวิต เราทำยังไงให้ทุกเซลล์ของเราอ่ะมันรับรู้ได้ว่าฉันเป็นคนมั่งคั่งแล้วนะคำว่ามั่งคั่งไม่ใช่การมีเงินในบัญชีเยอะๆก่อน แล้วค่อยรู้สึกว่ามั่งคั่ง ไม่ใช่แบบนั้นนะมันต้องทำสลับกัน คุณต้องรู้สึกว่าคุณมั่งคั่งก่อน เพราะถ้าเรารู้สึกว่าเรามีได้ เดี๋ยวตัวเลขในบัญชีมันขึ้นเอง และไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีด้วย ทุกด้านในชีวิตของเรามันจะขึ้นตามมาเองทำยังไงก็คือให้คุณชื่นชม เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มชื่นชมเป็น นี่คือคุณเริ่มทำตัวเองให้มั่งคั่งแล้วนะ มันคือการเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็ก ๆ แต่หาคุณค่าในเหตุการณ์นั้นให้เจอ เกมที่เราต้องเล่นมันคือแค่นี้เลยนะ แต่ทำไมบางคนเล่นเกมนี้แล้วชนะ บางคนเล่นเกมนี้เราไม่ชนะ มันเป็นเพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้เล่นแค่ครั้งเดียว ชนะแล้วชนะเลย ไม่ใช่ เกมนี้คือเกมที่เราต้องเล่นทุกวันแล้วเล่นตลอดเวลา เพราะนี่คือเกมชีวิต นี่คือเฉลยของเกมชีวิต